Morning morning อืมนอนรอแม่ลูกหืม Morning morning โอ้ นี่ตื่นสายด้วยกันทั้งคู่เลยเรา ตื่นสายด้วยกันทั้งคู่เลยนะสามโมงเช้าแล้วลูก สามโมงเช้าแล้วนะ <laughs> นี่ค่ะเขานอนหน้าประตูห้องนอน นอนอ่าลีตื่นค่ะเขานอนรอให้ลีตื่นแล้วเขาก็จะตื่นตาม หลับต่อแล้วลูก หลับต่อเหรอ <laughs> ไม่ยอมตื่นฮะ ดูทุกคน <laughs> ไปอยู่ที่ไหนก็ห่างไม่ได้ขาดไม่ได้ค่ะทุกคน แป้งแคร์ใช้มาตั้งแต่เด็กนะสมัยก่อนอะใช้ กระปุกสีฟ้าค่ะพอมีสีชมพูลีก็ใช้ใช้สีชมพูมาตลอดมันมีขายที่นี่นะที่นอร์เวย์ค่ะ แล้วนี่ก็เหมือนกันค่ะ ยาสีฟันคอนเกตค่ะ นี่ก็ขาดไม่ได้ค่ะใช้มาตั้งแต่เด็กเหมือนกัน นี่ค่ะลีขาดไม่ได้เลย ครีมบำรุงค่ะ day cream ของยูสลีน ลีจะใช้ผสมกับครีมกันแดด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทับทับทับค่ะ แดดที่นี่แรงค่ะทุกคนเวลาหน้าร้อนอะแดดแรงมากเลย อยู่สิบนาทีนะ ออกแดดสิบนาทีนี่ก็คือไหม้เลยอะ ดำเลยอะถ้าเราไม่ใช้ครีมกันแดดนะ นี่ก็คือกิจกรรมมาเขาเรียกว่ากิจวัตรยามเช้าค่ะตื่นมา ทุกคนล่ะค่ะตื่นมาปุ๊บเข้าห้องน้ำแต่บางคนก็ตื่นมาทุกอ่าตื่นมาปุ๊บก็ตรงเข้าครัวเลยเพราะว่า <laughs> กาแฟค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็สายละสามโมงสามโมงเช้าวันนี้แฟนลีทำงานที่บ้านค่ะ ก็พาน้องหมาออกไปเดินตั้งแต่เช้าลีก็ไม่ต้องไปเดิน ก็วันนี้ลีเข้าบ่ายบ่ายสามค่ะ เรียบร้อย ลีจะขออนุญาตเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ทำกิจวัตรประจำวันในห้องน้ำก่อนค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันนะคะ
สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน มาเจอบรรยากาศดอกไม้สวยๆ แดดลำไรลำไรค่ะวันนี้ลมเย็นๆ หวังว่าคงไม่ร้อนสักเท่าไหร่เนาะวันนี้
อาหารเช้าแบบเดิมๆค่ะทุกคนลีทอดปาท่องโก๋อีกแล้ว ปาท่องโก๋นมข้นแล้วก็กาแฟค่ะ กินไม่เคยเบื่อเลยอ่ะ สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีจากนอร์เวย์ค่ะสวัสดีสายสาย วันนี้ค่ะมาคุยกันหน้าจออีกแล้ว เดี๋ยวลีขอชิมก่อนนะคะ อืม อร่อยเหมือนเดิมค่ะ น้องหมานั่ง น้องหมานั่งรอค่ะ ลีให้เขาไปกินชิ้นนึงแล้ว ให้กินเยอะไม่ได้ค่ะไขมันพอก ลีย้ายมานั่งข้างนอกค่ะ ลมมันเย็นบรรยากาศให้ น้ำหนักลีขึ้นค่ะทุกคนไม่ลงเลยอะ อย่างที่บอกคลิปก่อนนู้นน้ำหนักขึ้นไม่ได้ชั่งกิโลมา หลายเดือน น้ำหนักอยู่ที่ห้าสิบเจ็ดค่ะ ปกติจะอยู่ห้าสิบสาม ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ตอนนี้พยายามลดค่ะ บอกว่าพยายามลดก็ลดไม่ได้ เพราะว่า กินมันตลอด ก็เดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันละกันเนาะ อืม อ่า เคย เคยขอเงินแฟนใช้ไหม ลีเคยขอเงินแฟนใช้ไหม เอาเป็นว่า อ่า ถ้าคนดูคลิปก่อนนู้น คลิปเก่าๆลีนะคะ ลีมี อ่า ลีแต่งงานกับชาวนอร์เวย์มาแล้วหนึ่งครั้งนะคะ แฟนคนแรกเนี่ยอยู่กันไม่ถึงปีก็เลิกกัน คนนั้นน่ะ <coughs> อ่า ไม่เคยขอเงินใช้ค่ะ แต่ตรงกันข้าม ลีเป็นคนให้เขาเอง ลีเป็นคนให้เงินแฟนคนแรกนะคะ เพราะว่าตอนที่ลีมาอยู่อ่ะ ลีได้งานทำเลย แล้วเขาอ่ะป่วย เขาป่วยแล้วเขากินเงินหลวง แล้วกินเงินหลวงมันก็ไม่ได้เยอะใช่ไหมคะ มันไม่ได้เยอะเลย แล้วตอนนั้นเนี่ยเราเช่า เช่า เช่าบ้านอยู่ เขาไม่มีบ้านอยู่นะคะ แฟนคนแรก เราก็ลีก็เป็นคนจ่ายค่าใช้จ่ายในบ้านซะส่วนใหญ่ เพราะเงินเหลือเงินหลวงที่เขาได้น่ะมันไม่ได้เยอะเลย ลีก็เป็นฝ่ายให้ ให้ตลอดนะคะ ซื้อกับข้าวจ่ายค่าเช่า เขาช่วยได้บ้างเล็กๆน้อยๆนะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ นี่คือแฟนคนแรก คือไม่ เราจะไม่พูดถึงแฟนคนแรกแล้ว ก็คือตัดไปแล้วนะคะ ก็คือเรา ไม่เคยขอ แต่เราเป็นฝ่ายให้สำหรับแฟนคนแรก พอมาแฟนคนที่สองที่อยู่ด้วยกันทุกวันนี้นะคะ แฟนคนเนี้ย อย่างที่บอกหลายคลิปแล้วค่ะว่าเราอยู่ด้วยกันเฉยๆ ไม่ได้แต่งงานกัน เราซื้อบ้านอยู่ด้วยกันอยู่แบบ อ่า คือใบทะเบียนสมรสน่ะมันไม่สำคัญเลยนะคะสำหรับที่นี่สำหรับทางยุโรปเนี่ย คนส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะอยู่ด้วยกันเฉยๆ ซื้อกิซื้อนุ่มซื้อนี่ด้วยกัน ซื้อบ้านซื้อ อ่า อยู่ด้วยกันเหมือน เหมือนเพื่อนกัน เหมือน เหมือนจะดูแลกันซะมากกว่า ไม่ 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 ไม่จำเป็นต้องจดทะเบียนสมรสนะ ถ้าเราไม่มีลูกนะ ยิ่งไม่มีลูกเนี่ย ไม่จำเป็นต้องจดทะเบียนสมรสเลยค่ะ ก็แฟนคนนี้ ตอนที่เจอกันครั้งแรกเราเจอกันทางอินเทอร์เน็ตนะคะ ลีอยู่คนเดียวมาสี่ปี ลีอยู่คนเดียวมาสี่ปี อ่า หลังจากเลิกกับแฟนคนแรก สี่ห้า ปีนั่นแหละค่ะ แล้วมาเจอกับแฟนคนนี้ลีนั่งอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็ อ่า คุยกันไปคุยกันมาทางอินเทอร์เน็ตก็ประมาณเกือบเดือนนะคะ ถึงได้นัดเจอกัน เขา อ่า ถามว่าเคยขอแฟนเงินใช้ เอ้ย ขอเงินแฟนใช้ไหม ลีบอกแบบ อ่
ตรงๆนะคะ บอกแบบความซื่อสัตย์เลยว่าลีไม่เคยขอแฟนคนนี้ใช้ แล้วก็ไม่เคยขอเงินแฟนฝรั่งใช้ ถ้าเขาอยากให้เขาให้เอง คือคือการกระทำของลีในจุดจุดนี้ ลีเพิ่งมารู้อ่าว่าอ่าเพิ่งมารู้ว่าการกระทำของลีจุดเนี้ยที่ลีไม่เคยขอเงินแฟนใช้เลยเนี่ย มันถึงให้ลีได้มาอยู่จุดนี้ยืนอยู่จุดนี้กับแฟนคนนี้ หมายความว่ายังไง เดี๋ยวลีจะอธิบายให้ฟังค่ะ ที่ลีไม่เคยขอเงินแฟนใช้เพราะว่าจุดนั้นตอนที่เราเจอกับแฟนคนปัจจุบันเนี่ยลีทำงานค่ะ ลีมีงานทำแล้วก็เช่าอพาร์ตเมนต์อยู่คนเดียว แล้วเขาก็อยู่อีกเมืองหนึ่งอยู่ออสโลค่ะ แล้วอ่าเราคบกันหนึ่งปีนะคะ กับแฟนคนนี้คนปัจจุบันเนี่ยคบกันหนึ่งปีเราถึงมาซื้อบ้านหลังนี้อยู่ด้วยกัน ย้ายมาอยู่ด้วยกัน แต่ก่อนที่จะย้ายมาอยู่ด้วยกันน่ะภายในหนึ่งปีอ่ะเราปฏิบัติตัวกับเขาอย่างไร แล้วเขาปฏิบัติตัวกับเราอย่างไร ภายในหนึ่งปีลีจำได้ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะหนึ่งปีเราย้ายมาอยู่ที่นี่ปี สองพันสิบสอง มาซื้อบ้านหลังนี้ด้วยกันก็สิบกว่าปีที่แล้ว ก็ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ เขาก็ไปไปมามาหาลี แล้วตอนนั้นที่ลีอยู่คนเดียวลีมีปัญหานะคะ มีปัญหาเรื่องเงินกับแฟนคนแรก เขาติดหนี้แล้วเราไปเซ็นเซ็นกู้ให้เขาเป็นชื่อเราด้วยลีก็ต้องใช้หนี้ให้แฟนคนแรกนะคะลีใช้หนี้ให้แฟนคนแรกด้วย แล้วก็เลี้ยงตัวเองด้วย ปัญหานี้ลีไม่เคยบอกเขา ไม่เคยบอกเลย แล้วเราก็คบกันมาเรื่อยๆค่ะ จนมาถึงคบกันได้ประมาณสามเดือนค่ะสามเดือนลีจำได้ลีไม่เคยพูดเรื่องเงินเรื่องทองไม่เคยอะไรเลยแล้วเวลาออกไปกินข้าวด้วยกันเนี่ยลีจะเป็นคนควักกระเป๋าค่ะ คือหยิบกระเป๋าขอจ่ายเอง เราจะไม่นั่งเฉย คือจ่ายใครจ่ายมันอเมริกันแชร์ใช่ไหมคะลีปฏิบัติตัวก็คือลีหยิบกระเป๋าเพื่อที่จะจ่ายทุกครั้งเวลาเราไปกินอาหารนอกบ้านด้วยกัน แต่เขาก็ไม่ให้เราจ่ายนะ เขาจ่ายเองนะคะ เขาจ่ายเองเขาไม่ได้ให้เราจ่าย แล้วก็พอคบกันมาได้สามเดือนกว่า รู้ไหมคะทุกคนลีถือว่าโชคดีค่ะ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ เพราะว่าเราเลี้ยงพ่อแม่กรณีนี้คือแฟนลีอ่ะเขาส่งเขาโอนเงินนะคะ โอนเงินเข้าบัญชีทั้งๆที่เจอกันแค่สามเดือนลีไม่เคยขอ เขาถามว่าลีมีใบขับขี่ไหมลีบอกไม่มี เพราะว่าค่าไปเรียนใบขับขี่เนี่ยมันแพงมากชั่วโมงนึงมันก็พันกว่าเกือบ สองพัน เนาะเกือบ สองพัน กว่าบาทต่อชั่วโมงนะคะ ไปเรียนไปเรียนขับรถแฟนลีเนี่ยโอนเข้าบัญชี สามหมื่น กว่า สามหมื่นห้าพัน โคนนะคะ ที่โอนเข้าบัญชีลีตอนนั้นรู้จักกันแค่สามเดือน ดูซิเขาไว้ใจเราขนาดไหน คือลีก็ต้องไปเรียนใบขับขี่นะคะ ไปทำใบขับขี่ไปเรียนขับรถค่ะ จนได้ใบขับขี่ แล้วทุกครั้งที่เราไปเที่ยวกันนะคะ ไปเที่ยวกันอย่างเงี้ย จะไปต่างประเทศหรือไปอะไรเงี้ย เวลาเขานั่งจองตั๋วเครื่องบินนะ เราก็จะถามตลอด ลีก็จะถามเขาตลอดว่าให้ช่วยอะไรไหมฉันจ่ายในส่วนของฉันนะ ฉันจ่ายค่าตั๋วนะ ค่าโรงแรมใช่ฉันช่วยไหมอะไรอย่างเงี้ยลีเสนอตัวที่จะช่วยเขานะคะ ออกเงินเพื่อแชร์ แล้วเวลาเราอยากได้ของอะไรชิ้นหนึ่งอย่างเงี้ย เราบอกว่าเราจะเก็บตังค์ซื้อเอง เขาก็บอก เขาก็บอกเขาจะซื้อให้ แต่ลีก็ปฏิเสธไปว่าไม่เป็นไร คือ คือ คือเรา คือเราอ่าเล่นละครนิดนึง ไม่ไม่บัดดี้บัดดี้ คือเราก็เล่นตัวเล่นละครไปนิดนึงนะ เพื่อให้เขาตายใจ <laughs> ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ คือนิสัยค่ะ บัดดี้ซิตา ไหนซิบัดดี้บัดดี้ไหน เต็มจอเลยอ่ะลูก ไม่เต็มจอแบบนี้ล่ะ ดูแม่ถ่ายคลิปก่อน แม่ถ่ายคลิปก่อน แม่ถ่ายคลิปก่อนเนาะ หาคริสเตียนลูกไป ดูนะคริสเตียน ไหนบัดดี้ จนทุกวันนี้นะคะ ทุกวันนี้ที่เราอยู่ด้วยกันได้เนี่ย บัดดี้นาย ทุกวันนี้ที่เราอยู่ด้วยกันมา สิบสอง ปีนะคะ เขามาบอกกับลีทีหลังนะคะ มาบอกกับลีทีหลังว่าทำไมเขาถึงคบกับเรา คือเขาเคยรู้แล้วก็เคยศึกษามานะคะว่าผู้หญิงไทยอ่ะ ถ้าใครแต่งงานกับผู้หญิงไทยเนี่ย คือ คือ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย คนเขาจะคิดทางลบนะคะ ก็คืออย่างน้อยๆคือต้องมีเงินไปขอไปแต่งงานไปเลี้ยงพ่อแม่ เขาความคิดเขาเป็นอย่างนี้นะคะ ไปเลี้ยงพ่อแม่เรา แล้วก็คือ มีแต่ขอขอเงินก็คือคนไทยเนี่ยผู้หญิงไทยเนี่ย คือความคิดของเขานะคนคนโบราณนะคะ คนส่วนใหญ่เขาจะคิดว่าเออแต่งงานกับคนฟิลิปปินส์คนไทยหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเราต้องมีเงินให้คือให้เขาจะแบมือขอเงินตลอด ก็คือคือเขามาเล่าให้เราฟังนะเขาเขาได้ยินมาแบบนี้นะคะ แฟนลีเขาได้ยินมาแบบนี้เขาก็ก็เชิงกลัวๆเหมือนกัน แต่หลังจากนั้นเนี่ยพอเขามาเจอลีแล้วเนี่ยเขาก็ความคิดเขาเปลี่ยนคือไม่ได้เป็นความคิดอย่างที่เพื่อนฝูงหรือคนครอบครัวหรือหรือที่เขาศึกษามานะคือเขาบอกว่ามันไม่มันตรงกันข้ามเลยลีก็บอกไปว่ามันก็แล้วแต่ครอบครัวแล้วแต่แล้วแต่แต่ละคนแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันนะคะ คนไทยก็ก็เหมือนคนฝรั่งนั่นแหละค่ะคือคือจะมีความแตกต่างกัน ผู้หญิงฝรั่งก็มีค่ะผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงฝรั่งก็มีค่ะที่ขอเงินแฟนแต่ก็ส่วนใหญ่แล้วส่วนน้อยค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะทำงานด้วยกันทั้งคู่นะ ก็เนี่ยค่ะคือคือเหตุผลนะคะที่ทำไมแฟนลีถึงเลือกลีเขาก็กลัวนะแฟนลีบอกว่าเขากลัวลีค่ะเขากลัวลีตอนที่คบกันครั้งอ่าตอนที่นัดเจอกันแล้วก็คบกันแรกๆเขาก็กลัวเหมือนกัน กลัวว่าลีจะเป็นอ่าคือผู้หญิงทั่วๆไปก็คือขอเงินอย่างเดียว อยากได้อะไรก็ขอเงิน คือคือเราลีบอกว่ามันเป็นอ่ามันมันมันรุ่นดึกดำบรรพ์แล้วที่ผู้หญิงไทยมาแต่งฝรั่งแล้วก็นอนขอ ขอเงินหรือแบมือขอเงินไม่ทำงานนั้นไม่ใช่นะคะ น้อยน้อยคนนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะคือคือเหตุผลที่ทุกวันนี้เราอยู่ด้วยกันได้ เขามาบอกกับลีว่าเออความคิดเก่าๆของเขาที่เคยมี ก็ มันตรงกันข้ามนะคะ มันตรงกันข้ามไม่ได้ไม่ได้หมายความผู้หญิงทุกคนจะต้องแบมือขอเงินแฟนนะคะ ก็ทุกวันนี้เขาก็ภูมิใจ แล้วกรณีครอบครัวเราแฟนลีนะคะลีก็ส่งเงินให้ครอบครัวทุกเดือนนะคะ ถึงเขาจะเดือดร้อนหรือไม่เดือดร้อนเราก็ส่งให้ เพราะว่ามันเป็นธรรมเนียมหรือประเพณีของคนไทยนะคะ ที่เราต้องดูแล บุพการีใช่ไหมคะ ก็ เขาก็ไม่ได้ว่าลีนะคะ เพราะว่านั่นเป็นส่วนของลีเป็นเงินของลีเอง แล้วก็ที่สำคัญคือถ้า ครอบครัวลีมีปัญหาหรือพ่อแม่ป่วยหรือต้องการเงินก้อนหรือหรือฉุกเฉินจริงๆเนี่ยแฟนลีเขาใช้ไอ้เขาช่วยนะคะเขาช่วย ออย่างพี่สาวลีเคยผ่าตัดแขนมาแฟนลีเขาก็ให้เงินก้อนช่วยนะคะโดยที่ลีลีไม่ได้ขอนะคะลีบอกลีมีเงินเขาก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันช่วยเขาก็ช่วยนะคะ เนี่ยค่ะคือลีไม่เคยขอเงินแฟนใช้ค่ะแฟนคนแรกก็ไม่เคยแฟนคนที่สองก็ไม่เคยแล้วก็ไม่เคยขอยืมเงินด้วยก็นี่ก็คืออาจจะเป็นเพราะว่าความดีของเรามั้งคะทำให้เรามีวันนี้แล้วเขาก็ support เราตลอดเวลาเราเดือดร้อนโดยที่เราไม่ต้องขอเงินเขา เขาจะให้เราตลอดถามเราตลอดหรืออ่าช่วยเหลือเราตลอด ก็ ก็ตรงนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเราอย่างที่บอกก็คือเราเป็นคนที่ไม่เคยลืมบุญคุณพ่อแม่ดังนั้นเนี่ยตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ค่ะลีเชื่อลีเชื่อตรงนี้นะคะเพราะว่าทุกครั้งที่ลีมีปัญหาหรืออะไรเงี้ยมันก็จะมีเงินเข้ามาช่วยโดยที่ที่มันเข้ามาอัตโนมัตินะคะบางเดือนนะคะบางเดือนเนี่ยอย่างน้องชาย เมื่อสองปีที่แล้วน้องชายรถจะโดนยึดช่วงโควิดนะคะกิจการไม่ดีมีรถอยู่สองคันก็ต้องอ่าต้องขายรถหนึ่งคันแล้วหลังจากนั้นอ่ะลีก็ไม่รู้ไม่รู้เป็นยังไงค่ะก็ก็บ่นกับแฟนไปสุดท้าย ลีก็เอาเงินลีนะคะที่เก็บมาช่วยน้องชายไปแฟนลีเขาก็เอาเงินตรงที่ลีช่วยน้องชายอะค่ะโอนเข้าบัญชีลีลีก็งงลีก็ไม่ได้บอกเขาไม่ได้ไม่ได้ขอเขานะคะก็คือเขาก็บอกว่าอย่างน้อยเธอก็ต้องมีเงินในบัญชีเก็บไว้บ้าง เออมันก็จริงใช่ไหมคะมันก็จริงแต่ลีเป็นคนที่ใจอ่อนค่ะคือช่วยอยากช่วยทุกคนค่ะแต่ก็เนาะเราก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนี่แหละค่ะทุกคนลีนอกเรื่องอีกแล้วลีก็จะมาบอกว่าลีไม่เคยขอเงินแฟนใช้ทุกวันนี้ก็ไม่เคยขอค่ะถ้าเขาอยากให้เขาให้เองแล้วที่สำคัญคือคนให้เขาจะภูมิใจค่ะเขาจะภูมิใจในสิ่งที่เขาให้โดยที่เราไม่ต้องขอ อย่างกรณีของลีเหมือนกัน ถ้าลีตั้งใจจะให้ของใครสักคนหนึ่งแล้วถ้าเกิดเขาเอ่ยปากขอเออฉันอยากได้นี่นะเธอซื้อให้ฉันหน่อยอะไรเงี้ยลีไม่ไม่ภูมิใจนะคะลีไม่เกิดความภูมิใจแล้วคนรับก็จะไม่เซอร์ไพรส์ด้วยใช่ไหมคะเนี่ยแหละค่ะลีก็มาเล่าให้ฟังไม่รู้ว่าทุกคนเป็นอย่างนี้หรือเปล่า บางคนก็มันก็ไม่ผิดนะคะที่จะขอเงินแฟน บางคนก็ชอบแบบนั้น แฟนก็ไม่ได้ว่าอะไรก็แล้วแต่ค่ะแล้วแต่นะ ก็เนี่ยค่ะลีมาเล่าให้ทุกคนฟังมานั่งคุยค่ะไม่รู้ว่าจะคุยเรื่องอะไรก็มาคุยแบบสัพเพเหระอีกแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวลีจะไปทำงานตอนบ่าย ก็ขอบคุณทุกการรับชมของเพื่อนๆนะคะ แล้วก็กำลังใจที่ให้มาทุกๆคนเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกับลีคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะไปแล้วค่ะ